นางงามสาวพม่า ไม่เอามง ไม่ยอมเป็นรองใคร ถ้าไม่ได้ที่ 1 สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน FC ทั้งฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว วันนี้ก็อยู่กับน้องนางคนเก่าคนเดิมนะคะทุกคน ก็คือมาพูดคุยกับ FC อีกแล้ว FC ทุกคนค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะทุกคน แล้วก็ออกความคิดความเห็นด้วยนะคะว่าเป็นยังไง ออกความคิดความเห็นว่าแต่ละคนจะมีความคิดความเห็นเป็นยังไงบ้าง พูดเรื่องมิสแกรนด์เนาะ คือนางงามพม่าค่ะทุกคน ไม่เอามงค่ะ เพราะว่าได้เป็นรองที่ 2 ค่ะทุกคน ไม่เอามงก็คือถอดมงออกจาก เนี่ยค่ะทุกคน ถอดมงออกเลย คือกลางเวทีเลยนะคะ แบบทำให้แบบน้องนางเห็นแล้วรู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยแบบนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ถ้าพูดง่ายๆ เลยอะ คุณเป็นที่เนี่ยรองที่ 2 ขนาดนี้นะ บอกเลยว่าโอเคแล้ว แล้วก็คุณอยากได้ที่ 1 คุณมาเพียบพร้อม อยากได้ที่ 1 ทุกคนค่ะ ทุกคนคืออยากได้ที่ 1 กันทั้งนั้น เข้ามาประกวดเพื่อให้ตัวเองผลักดันตัวเองให้ได้เป็นที่ 1 ไม่มีใครหรอกไม่อยากได้เป็นที่ 1 เนาะ ใครๆ ก็แบบเตรียมพร้อมมาเรียบร้อยค่ะว่าเราต้องได้ที่ 1 มุ่งหวัง หวังให้ตัวเองได้ที่ 1 แต่เขาไม่ยอมเป็นรองใครค่ะทุกคน คือถอดมงออก คือบอกเลยว่า ทัศนคตินะคะทุกคน ถ้าเราจะเป็นนางงาม มันงามทั้งจิตใจ งามทั้งภายนอก เราต้องงามจากภายในขึ้นมาหาภายนอก ไม่ใช่ว่างามแต่ภายนอก แล้วก็จิตใจคุณไม่ดี จิตใจคุณไม่งามเนาะ หรือว่าคุณต้องไปทำงานอยู่ที่องค์การองค์กรใดหนึ่ง คุณต้องแบบมีจิตใจที่ดีงาม แล้วก็คุณต้องทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ไม่ใช่ว่าคุณเอาแต่ความงาม ความสวยงาม แต่คุณทำอะไรไม่ได้เนาะ จิตใจก็ไม่ดี เอาแต่ความงามไปไว้บน จิตใจดี ทำงานด้วยกันได้ ร่วมกันได้ค่ะ อันนี้คือแบบเห็นถอดมงออกแล้วก็แบบไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถอดสะพายออก มันทำให้รู้สึกแบบทุกคนอยู่ในที่กองประกวดเงี้ยนะ มีทั้ง กรรมการ ผู้ตัดสิน หรือผู้ชมดูแล้วมันไม่สวยงาม ดูแล้วมันนิสัยคุณไม่ได้ นิสัยคุณไม่ได้เลย แล้วก็เห็นมาไลฟ์สดด้วยนะคะ คือไม่ยอมเป็นรอง หรือว่าไม่ยอมเป็นรองใคร คือถ้าไม่ได้ที่ 1 ก็ไม่เอาอย่างเงี้ย บอกเลยว่าคนที่มาประกวดอะ หลายประเทศ หลายคนที่แบบยืนอยู่ตรงนั้น หลายประเทศที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาไม่ได้มงไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง เขาก็ยังยืนยิ้มแบบเป็นอย่างสง่างามอะ เป็นแบบอย่างให้สังคม เป็นแบบอย่างให้ทุกๆคนดูว่า ถึงเราไม่ได้ เราก็ยิ้มได้ เราก็มีจิตใจที่ดีงาม ก็พร้อมแล้วก็แบบยิ้ม เราไม่ได้ไม่เป็นไร ปีนี้ไม่ได้ ปีหน้าเอาใหม่ ค่ะทุกคน คือต้องมีจิตใจแบบนั้นนะคะ ถ้าคุณแบบ โอ้โห ไม่ยอมเป็นรองใครนี่คือถอดมงออกแบบนี้ แล้วก็ร้องไห้ ไม่เอา ก็เห็นแล้วแบบ มันรู้สึกแบบ มันไม่ดีเลยอะ พูดง่ายๆ ไม่ดีเลย คือต้องหามออกไปจากเวที ร้องห่มร้องไห้ ทำให้แบบไม่น่ารัก ทำตัวไม่น่ารักเลยค่ะทุกคน ได้เป็นที่ 2 นี่ก็คือว่ารองที่ 2 คือว่า โอ้ ดีแล้วนะ ยากมากเลยนะที่จะได้ เห็นไหม ทุกคนเขาไม่ได้ เขายังแบบยืนแบบสง่างาม ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจคนที่แบบมา คนคือถ้าอยากได้ที่ 1 ก็ต้องไปประกวดที่ประเทศตัวเองคนเดียวนะคะทุกคน ประเทศเดียวค่ะ ได้ที่ 1 แน่นอน อันนี้กวดหลายประเทศนะคะ ทุกคนค่ะ คือเขาคาดหวังมุ่งหวังไว้หมดทุกคนเลย นางงามแต่ละคนไม่มีใครไม่แบบมุ่งหวังว่า เออ ต้องได้ที่ 1 ถ้าไม่ได้ที่ 1 ก็ต้องได้ที่ 2 ไม่ได้ที่ 2 ก็ต้องเป็นรองก็ได้เนาะ ยังไงก็ได้ คือเวทีนั้นก็มีหนึ่งในนั้นมีเราบ้าง ทุกคนคาดหวังอย่างนี้หมด คือคุณเนี่ย คุณได้เป็นรอง โอ้โห รองที่ 2 ไม่ยอมเอาอ่ะ ถอดมงอ่ะ ร้องไห้ บอกเลยว่า ต้องได้ไปประกวดคนเดียวละ แบบเนี้ยนะ แล้วนางงามอินเดียได้นะคะทุกคน คือเขาสวย สวยงามมาก ไม่มีที่ติเลยค่ะ ตั้งแต่หุ่นฮอยหรือว่าทุกอย่างเลย สรีระของเขานะคะทุกคน สวยงามมาก แล้วก็นิสัย ทัศนคติของเขาก็ดี ความคิดของเขามีแต่แบบความคิดดีๆ แล้วก็สมแล้วที่เขาได้ไป อันนี้ก็ สมแบบ กรรมการเขาก็ดูเนาะ ดูตามความเหมาะสมนะคะทุกคน ว่าคุณจะได้ที่เท่าไหร่ ได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 กรรมการเขาก็ดูทัศนคติ ดูนิสัย ดูใจคอทุกคน แล้วก็ดูรูปร่างหน้าตา ดูทุกอย่างเลยว่าคุณสมส่วนไหม คุณเหมาะไหมที่จะได้มงกุฎนี้ไปเนาะ สมแล้วที่เขาได้ คุณล่ะ คุณก็สมแล้วที่คุณได้ที่ 3 เนาะ ได้เป็นรองที่ 2 เงี้ย คุณก็สมของคุณแล้ว คุณก็สวยก็งามอยู่ ทัศนคติของคุณเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เขาเหมาะสมให้คุณได้เท่านี้ อันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีงาม แต่คุณไม่ยอมรับค่ะ ไม่ยอมรับ ไม่เอา ไม่เอามง คือคุณทำตัวไม่น่ารักเลยในบนเวทีนั้น คือชุมชนน่ะ หลายคนมากเลยนะที่อยู่เวทีกลางเวทีที่ประกวด แล้วก็ท่านผู้ชม แล้วก็ผู้ตัดสิน เขาก็มองคุณว่า คุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหม คุณทำอย่างนั้น ทำนิสัยแบบนั้น แสดงออกมาเลย ทีมงานก็แบบเข้าไปแล้วก็ไปถอดมงแบบ เออ มันไม่น่ารักเนาะ ทุกคนคะ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ เราต้องแบบให้เกียรติ ให้เกียรติคนที่มารับชมเรา ให้เกียรติคนที่มาให้กำลังใจเรา ให้เกียรติตัวเองด้วย แล้วก็เคารพและนับถือคนที่มาดูด้วยค่ะ หรือว่าเคารพนับถือกรรมการหรือผู้ตัดสินอยู่ในนั้น คุณต้องให้เกียรติเขาบ้าง อันนี้คุณทำตัวแบบนี้ เออ ไม่เอาแบบ ไม่น่ารักเนาะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่านิสัยของคน นิสัยของคนทำแบบนั้นอะ คนอื่นหรือคนรอบๆข้างที่มองคุณเป็นยังไง แล้วก็เกิดดราม่าขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ก็เพราะคุณทำแบบนี้ มันก็เลยมีดราม่าเกิดขึ้น ใช่ไหม ที่เราได้ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ย สมหรือไม่สมอ่ะ คือเขาดูจากข้างนอก ดูจากโลกโซเชียลต่างๆ นานา ดูจากกรรมการก็ดูคุณ คุณสมควรได้ไหม หรือคุณสมควรไม่ได้เนาะ อันนี้ก็คือให้เขาตัดสินเอง ไม่ใช่คุณแบบตัดสินเอง คือไม่เอา ไม่เอา ถอดมง ถอดสายสะพายออกแบบทำให้คนอื่นมองคุณไม่ดีอะ มองคุณไม่ดีเลย คุณทำนะนิสัยแบบนั้นคือเขามองคุณไม่ดีเลยนะ แล้วก็เกิดดราม่าขึ้นมานี่ก็คุณต้องยอมรับให้มันได้ เพราะคุณทำไปแล้ว ส่วนคลิปนี้ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้น้องนางด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมารัวๆเลยนะคะทุกคนค่ะ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลย ออกความคิดความเห็นด้วยกันนะคะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ